ว่า นั่งรอเธออยู่ที่โคกวัด ว่า นั่งรอ
เด้ออย่าคิดสั้น เออ หยุด อย่าคิดสั้น อย่า อย่าคิดสั้น
คิดไปเขาเจ้าของใหม่เขาอยู่
โว้ ว่าแต่คิดสั้น
เหมือนยังเหมือนยัง
ฮะ
เหมือนยังไม่ที่ไหนเลย
ว่าแต่สิผูกคอตาย
ที่ไหน
หืม
ไปไหนไหม
นายบุญส่งจันทรี
ผ่านยัง
ผ่านแล้ว เฮ็ดหยัง
โอ้ยยังมาถึงฝน
สีเด้อสีเด้อ ขี่รถผ่านมาว่าจะผูกคอตายแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมีชีวิตอยู่อยู่ท่าน หลอดไปแล้วอีกหนึ่งวัน
บุ๊บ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 หาเว้ย
หืม
บุ๊บ ด้วย
หน่อยใจ จานเขียวบ่ไปดากให้บ่ ฮะ
ใจวาสนา ไม่ได้โทรศัพท์ผมไม่ทำนะ
อยู่ในรถแล้ว ห้องแง่งแง่งแง่งอยู่สำรวจว่าโทรหากับบ่ติด บ่รับสาย
ใช่โทรศัพท์ไปเลยคน
อยู่ในรถบ่เสียมาให้แล้ว
ไปเก็บไว้
ไปแย่งให้บ่ได้ไหม
ไปเดี๋ยว บ่มีคนเลย
สำรวจเฮ็ดอยู่นะ
ฮะ
สำรวจเฮ็ดอยู่ เนี่ยมาแต่หน้า ได้คู่หนึ่ง ฮะ โอ้ลูกกำนันนี่ขี่รถไถอ้อมเฮียนอยู่ ที่หายังอ่ะ โอ้ยมันสิพ่อสิเด้อทำนี่ พ่อหรอก
เดี๋ยวมันห่อนเราแค่ท้อนเล่น
เฮ้ยของเย็นกี่ไม้
สัตว์เขาจะเอามาขวดใหญ่หนึ่ง
ห่อนขึ้นมาเฮ้ยสมพ่อหรอกเห็นพี่ไอ้น้องลุกขึ้นจากต้นนายเฮียแดงไง
ๆ
กำลังลุกขึ้นเอง
ไอ้พวกลูกกอกขี้แก้ว
ลูก
คือปล่อยเราถิ่มไปยังไง
ฮะกูกอกขี้แก้วไว้ใส่ ทุก
โอ
กระสอบ้ ไปสิ
ยปล่อยเราถิ่มไว้สิลายพูดเรากำลังลุกเซ่เอามือขาหนึ่งยังไว้เซ่ขาสั่นอยู่
ไม่พอเรื่องนี้เลย
เราอยู่เฮียนใส่ลุงพันธุ์เอง โอ้ย
โอ้แม่ที่ออกไปเอาหัวบ่
ขี่ไปได้สภาพมัน
จะสิไปตั้งแต่อยู่โรงสี
โอ้ไปถือมาคนใหญ่หนึ่งค่าจอแกมนะ
เออ กูเป็นคนจอกเด้อเป็นคนเผา
เออ จักถุงจักถุง
ฮะ
จักถุง
หกถุงจักถุง
โอ้หกถุงเด็กขวดใหญ่หนึ่งคุ้มค่าแล้ว เด้อมาทานบ่ ไปจะได้ให้ว่ามาทานบ่เสมอกันนั่นน่ะ
เขาขี่รถไฟเขาอ่านไปออกแล้วมั้ง
เขาคือบ่เขียนว่ากำนันนำ
เฮ้ยตำแหน่งก็บ่สำคัญ สำคัญอยู่ความดีของคน
หือ
ถ้าเป็นคนช่วยลำบากอยู่เด้อเขาขี่รถผ่านเนี่ย
คนตัวนะ
เออ
นั่นตัวดีบ่มีคนแหวกหา
ถ้าเป็นคนดีเขาจะแวะเขามาหาดูให้
นั่นแหละคนดีมันบ่คือได
นั่นเหรอ
คนแหวกเข้ามา บ่มี
นั่นแหละเอาไปเดี๋ยวมันบัดนี้